สวัสดีครับ ศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรธนภูมิโอสถานนท์นะครับ ปัจจุบันเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ จริงๆ จุดเริ่มต้นก็คือได้มีโอกาสคุยกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่เคารพอะครับเป็นคนแนะนำให้รู้จัก CliftonStrength ก็เลยเริ่มทำด้วยตัวเองก่อน แล้วพอได้ผล การวิเคราะห์มาแล้วเราอ่านรู้สึกว่ามันเป็นการบอกตัวเองว่าทำไมเราถึงทำงานได้เป็นวิธีแบบนี้มีประสิทธิภาพแบบนี้ เพราะว่าเรามีจุดแข็งแบบไหนออพอได้ทำเองรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับกับตัวเรามากครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้อง อยากจะสื่อสารเนี่ยให้กับคนร่วมงานทั้งผู้ ใต้บังคับบัญชาหรือเพื่อนๆร่วมงานนะครับได้ได้ใช้ CliftonStrength ในการวิเคราะห์ตัวเองเป็นเบื้องต้นว่าเขามีจุดแข็งยังไงที่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินงานในชีวิตประจำได้เป็นตามปกติครับนี่ก็สนุกมากนะครับ ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างทีม แต่ละคนก็จะได้รู้ว่าแต่ละท่านมีจุดแข็งอย่างไร แต่ละคนก็ได้วิเคราะห์ตัวเองว่าจุดแข็งที่ตัวเองมีเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร หรือไปประสานงานกับคนอื่นได้อย่างไรที่จะทำให้เกิดการทำงานได้ร่วมกันได้เป็นเป็นทีมได้มากที่สุดครับ จริงๆเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะครับ อันดับแรกเลยคือเรารู้จักตัวเองก่อน เรารู้จักคนอื่นผู้ร่วมงานทำให้เราสามารถที่จะ ใช้จุดแข็งของตัวเองหรือคนอื่นในการทำงานร่วมกัน แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพขององค์กรเนี่ย มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ดำเนินการได้มีอย่างมีประสิทธิภาพครับ